ร้านอาหารแน่นอนนะคะกลิ่นของเราเนี่ยหอมตลบอบอวนนะคะ ร้านอาหารละแวกบูธของเราเนี่ยสู้ไม่ได้เลยนะคะกลิ่นเราหอมมากๆสำหรับใครค่ะที่สนใจนะคะอยากจะเข้ามานะคะเยี่ยมชมภายในโครงการของเราตอนนี้ก็เข้ามาได้นะคะเรายังจะมีนะคะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ให้คุณนะคะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนี้นะคะเช่นเช่นเดิมเลยสำหรับเชฟนะคะที่จะมาสอนทำอาหารง่ายๆนะคะสำหรับคนที่มีพื้นที่นะคะน้อยนิดในการทำอาหารหรือว่ามีทักษะการทำอาหารน้อยมากๆซึ่งเมนูนี้นะคะเป็นอีกเมนูหนึ่งเลยนะคะที่ดิฉันแนะนำมากๆเพราะว่ามันง่ายแล้วก็สะดวกสำหรับไก่ย่างเทริยากิ ทวนต้องอีกต้องอีกสามนาทีนะคะ ใครซื้อไก่มาคะเนี่ยไม่บอกเชฟก่อนเลยว่ามันเวฟมาไอ้ว่ามันแช่แข็งมา ผู้ช่วยบอกผมเองครับ ผมเองครับไม่ใช่ล้อเล่นนะคะอันนี้คือเป็นการแซวเล่นนิดนึงค่ะเพราะว่าที่เราต้องเอาไก่ที่มันแช่แข็งมาเพราะว่าพี่เชฟเนี่ยต้อง standby อยู่กับเราทั้งวันนะคะกลัวว่าถ้าเกิดเอาไก่ที่มันแบบว่าตามทั่วไปที่มันพร้อมพร้อมทำภายในเจ็ดนาทีเลยเนี่ยมันจะไม่ได้รสชาติความสดความใหม่ของของอาหารที่เรากำลังจะทำเนาะค่ะแล้วก็งั้นหนูอยากให้พี่เชฟเนี่ยทวนวิธีการทำอีกรอบหนึ่งสำหรับใครที่เพิ่งเดินผ่านไปผ่านมาแล้วกันสำหรับเมนูนี้
เมนูนี้ก็ไม่ยากนะครับเพียงแค่เราเตรียมไก่ที่เราเลือกมาคือแล้วก็การปรุงรสก็ไม่มีอะไรซับซ้อนก็มีแค่น้ำตาลเกลือแล้วก็ซอสเทริยากิที่เราจะใส่เข้าไป
ค่ะ ค่ะ น้ำตาลเกลือกับซอสเทริยากินะคะ
แล้วก็ พริกไทยเพิ่มความคือไม่ไม่ไม่จำกัดว่าพริกไทยขาวหรือพริกไทยดำเราก็ใส่ได้นะ
ขอพริกไทยอะไรก็ได้
ครับครับ
ค่ะก็คือแบบว่าเหมือนแบบเพิ่มเพิ่มความ
ครับ ครับเพิ่มความหอมของของของไทยและความเผ็ด
หอม แล้วก็เพิ่มรสชาติความเผ็ดนิดหน่อยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเหมือนเดิมแล้วก็นำเข้าไปเวฟ
ครับใช่ครับ ครับผม
ด้วยไฟแรงสุดนะคะ
ครับใช่ครับ
ประมาณเจ็ดนาที
ประมาณเจ็ดนาทีครับ
ค่ะแล้วก็จะได้นะคะไก่ย่างเทริยากินะคะเป็น signature ประจำตัวเราอีกหนึ่งอย่างเพราะว่านอกจากจะมีมาม่าต้มแล้วนะคะเรายังจะมีไก่เทริยากินะคะทำทานเองได้ ไม่ใช่หลายคนยิ้มแหมมาม่าต้มนี่เป็น signature ประจำตัวของทุกคนเลยนะคะแต่อันนี้ค่ะเราแนะนำกับเมนูไก่ย่างนะคะเทริยากินะคะที่จะทำให้คุณนะคะได้ใช้เวลากับครอบครัวนะคะหรือว่าได้ใช้เวลาส่วนตัวในการทำอาหารนะคะง่ายๆสไตล์คนเมืองตอบโจทย์จริงๆนะคะกับชีวิตเร่งรีบสำหรับใครที่ยังไม่มีเวลาทำอาหารนะคะจะต้องทานอาหารเวฟอาหารแช่แข็งตลอดเวลานะคะอันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูเลยที่ทำง่ายๆนะคะเพียงคุณตื่นมาตอนเช้าหมัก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 แล้วก็เวฟไว้นะคะประมาณเจ็ดนาทีแล้วก็ไปอาบน้ำแต่งตัวนะคะเตรียมตัวไปทำงานก่อนออกไปทำงานก็ทานไก่ร้อนๆสักนิดหนึ่งนะคะเพิ่มพลังงานนะคะในการไปทำงานของคุณได้สารอาหารที่ครบถ้วนด้วยแล้วก็ทำเองด้วยนะคะมั่นใจแน่นอนว่ามันสะอาดแล้วก็ปลอดภัยปราศจากสิ่งปรุงแต่งใดๆที่เราไม่ชอบใช่ไหมคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูหนึ่งนะคะที่ดิฉันเนี่ยแนะนำมากๆ และสำหรับใครนะคะที่ ได้เมนูนี้ไปแล้วนะคะยังไม่มีพื้นที่ที่จะไปทำเมนูนี้ เราขอแนะนำเลยค่ะกับโครงการคอนโดนะคะสุขุมวิทนะคะคอนโดไดมอนด์สุขุมวิทและโครงการคอนโดไดมอนด์รัชดาค่ะ ซึ่งเป็นโครงการนะคะคอนโดหรูนะคะใจกลางเมือง ใกล้กับนะคะสถานีรถไฟฟ้านะคะไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า บี ที เอส อ่อนนุชนะคะหรือว่ารถไฟใต้ดินนะคะ รัชดานั่นเองที่ใกล้มากๆนะคะคุณเนี่ยสามารถนะคะใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายนะคะท่ามกลางการคมนาคมที่สะดวกและห้างสรรพสินค้าเนี่ยรายล้อมจริงๆนะคะสำหรับคนเมืองที่มีชีวิตเร่งรีบนะคะไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าจะไปทำงานไม่ทันเนี่ยเพราะว่าที่ทำงานอยู่ไกลเหลือเกินจากที่ทำงานเอ้ยจากบ้านนะคะแต่ว่าคอนโดของเราเนี่ยใกล้กับสถานีรถไฟฟ้านะคะทั้งใต้ดินและบนดินนะคะคุณสามารถไปไหนก็ได้นะคะทั่วกรุงเทพในเวลาแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะคะเพียงคุณก้าวเท้าออกมาจากคอนโดห้านาทีเท่านั้นคุณก็จะเจอกับสถานีรถไฟฟ้าของเรานะคะเป็นโครงการที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ <laughs> เออทางด้านนี้นะคะคุณพี่อยู่ใกล้ใกล้ลำโพงมากเกินไปพี่ก็เลยว่าเออพูดนานเหลือเกินน้องไม่เหนื่อยเหรอไม่เหนื่อยนะคะหนูเต็มใจค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะเรามากับกิจกรรม Good Day Get Deal นะคะข้อเสนอดีๆนะคะกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้จะมีอีกแค่หกวันเท่านั้นเองนะคะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนี้ค่ะ เอาเลยค่ะตอนนี้ไก่เราก็สุกได้ที่เป็นรอบที่สามแล้วนะคะ หนูว่าสุกแล้วล่ะ นะคะได้กลิ่นแบบนี้แล้วนะไก่ของเราก็เตรียมพร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วนะคะสำหรับจานที่เราได้จัดกันไว้ในตอนแรก ซึ่งตอนนี้นะคะเชฟของเรากำลังนำจัดอยู่นะคะ ร้อนไหมคะพี่ ตอนตอนจบนะคะเมื่อเมื่อไก่เราได้ที่แล้วนะคะก็หยิบออกมาจัดจานแล้วก็ราดด้วยซอสเทริยากิอีกทีนึงนะคะเป็นการตกแต่งหน้าด้วยนะคะแบบนี้ถ้าเกิดว่าหนูชอบทานเผ็ดนิดนึงหนูอาจจะโรยพริกไทยไปได้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ จะมีแกล้มด้วยซอสพริกนิดหน่อยนะคะ ราดไว้ที่มุมจาน เดี๋ยวรบกวนให้พี่เชฟนะคะยื่นยื่นให้ คนด้านล่างดูนิดนึงนะคะว่าเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตาออกมาเนี่ยจะน่ารับประทานขนาดไหน ด้านบนก็เริ่มสนใจแล้วนะคะก็จะลักษณะออกมาประมาณนี้นะคะแล้วก็ถึงเวลาแล้วค่ะที่หนูรอคอยอีกแล้วนะคะที่หนูรอรอมาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะเพราะว่าหนูอดข้าวรอเลย จากที่ได้ทานนะคะแซลมอน อบซอสไปแล้วคราวนี้หนูจะมาทานไก่เทริยากิค่ะแต่ว่า จะต้องให้เนี่ยผู้สนับสนุนรายใหญ่ของเรานะคะได้เป็นฝ่ายชิมก่อนทำนองมองหน้ากันอีกแล้วนะคะเหมือนว่าฉันก่อนอีกแล้วเหรอเดี๋ยวหนูจะลงนะคะเพื่อไปเสิร์ฟให้เลยนะคะ อ๋อได้วันนี้เราได้รับเกียรตินะคะกับผู้บริหารใหญ่นะคะสำหรับโครงการของเรานะคะ โครงการนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะหากปราศจากนะคะบุคคลท่านนี้ค่ะเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ เป็นเจ้าของโครงการของเราทั้งหมดนะคะในนี้เลยจะให้เกียรตินะคะเข้ามาชิมไก่อบซอสเทริยากิเป็นอย่างยิ่งนะคะสวัสดีค่ะเรียนเชิญทางด้านนี้เลยนั่นไงคะแค่ได้กลิ่นก็หอมแล้วนะคะ อร่อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรบกวน ชิมนิดนึงนะคะว่ารสชาติเนี่ยจะเป็นยังไง แต่ระวังร้อนนิดนึงนะคะ นี่นะคะเราก็จะทำการชิมแล้วนะคะว่าจะอร่อยหรือเปล่า ต้องพูดกันตรงๆเลยนะคะอร่อยไม่อร่อยก็ต้องบอกนะคะ ระวังร้อนนะคะ อร่อยไหมเอ่ย
นุ่มมากค่ะ
ไก่นุ่มมาก
ใช่รสชาติดีมากไม่หวานเกินไป แล้วก็มีรส ออกเปรี้ยวเค็มนิดหน่อย อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากค่ะขอเสียงปรบมือนะคะให้กับผู้บริหารรายใหญ่ของเราท่านนี้ด้วยนะคะที่ให้เกียรติมากๆนะคะเข้ามาร่วมสนุกกันบนเวทีนะคะขอขอบพระคุณมากค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะเชฟเชฟตั๊กด้วยนะคะที่เข้ามาสอนวิธีการทำอาหารนะคะกับเราก็ได้รู้กันไปแล้วนะคะว่าไก่ของเราเนี่ยจะมีความเขาเรียกว่าฉ่ำของเนื้อไก่นะคะสุกกำลังพอทานนะคะแล้วก็รสชาติเนี่ยกลมกล่อมมากๆโดยที่ส่วนผสมเนี่ยก็ง่ายมากๆเหมือนกันนะคะเพียงแค่มีนะคะซอสเทริยากิน้ำตาลเกลือและก็พริกไทยเท่านั้นเองต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับเชฟตั๊กแล้วก็ผู้ช่วยเชฟนะคะจากนะคะโรงเรียนสอนอาหารบ้านเชฟด้วยที่มาให้เกียรตินะคะมาร่วมสอนทำอาหารกับเรานะคะถึงบนเวทีขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ แล้วก็หมดกันไปอีกหนึ่งครั้งนะคะกับกิจกรรมดีๆนะคะของโครงการ Good Day Get New ของเราค่ะซึ่งกิจกรรมต่อไปนะคะ